สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อพูดคุยกับเราได้นะคะ อยากมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไรหรือว่ามีเรื่องที่อยากปรึกษาอยากอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถตอบคำถามคุณได้ สามารถติดต่อช่องทางส่วนตัวได้ที่ Facebook และ Messenger นะคะ สาวบ้านตากูกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียน ชื่อใน Facebook อันนี้ที่ใต้คลิปนะคะ ให้สามารถติดต่อคุยได้นะคะ แล้วก็ช่วยเขียนด้วยว่าเเป็นแฟนคลับมาจาก YouTube นะคะ แล้วก็การเราไม่ได้ชาร์จเงินชาร์จอะไรใดๆทั้งสิ้นเราจะไม่เอาเงินจากแฟนคลับนะคะ เพื่อนๆจะไม่มีการสมัครสมาชิก หรือหาเงินจากแฟนคลับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ ถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นเราสามารถตอบคำถามคุณได้ ถ้าเราตอบไม่ได้เราก็จะบอกว่าตอบไม่ได้นะคะ ทีนี้คลิปที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายว่าบรรยากาศในบ้านพักคนชรานั้นเป็นอย่างไร ทำไมหน่อยถึงรู้ หน่อยไม่ได้ทำงานในบ้านพักคนชรา หน่อยไม่ได้มีหน้าที่ดูแลคนชรานะคะ แต่ว่าหน่อยมีประสบการณ์จากการที่พ่อปู่ของเราไปอยู่บ้านพักคนชรานั่นเองนะคะ เอาทีนี้มาดูบรรยากาศนะคะ บ้านพักคนชราก็ มีหลายระดับหลายเกรดมีห้องให้เลือก คุณจะเอาห้องเดียว ห้องรวมหรือห้องแบบไหนนะคะ อันนี้ราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่สถานที่แล้วแต่ระดับห้องที่คุณเลือกนั่นเองก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าของคุณเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พ่อปู่ของเราเลือกอยู่ในห้องรวม ห้องรวมก็จะมีสองคนนะคะ พ่อปู่ก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ก่อนแล้วนะคะ ตอนที่พ่อปู่เราไปอยู่นั้นปี สองพันสิบเก้า ค่ะเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนที่เขาไปอยู่ก่อนแล้วเขาอยู่มาห้าปีแล้วคนนี้เขานอนติดเตียงต้องป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดนะคะ เขาป่วยเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลนั่นเอง ทีนี้บ้านพักคนชรานะคะ เมื่อเราเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วย้ายพ่อปู่จากหมู่บ้านหนึ่งมาอยู่หมู่บ้านนี้นะคะ เพื่อที่จะใกล้เรา เราและแฟนเราจะได้มีเวลาไปเยี่ยมพ่อปู่ไปดูแลเวลาเราว่างเสาร์อาทิตย์ไปเข็นพ่อปู่ไปคุยกับพ่อปู่นั่นเองเป็นการสะดวกในการไปมากับเรานั่นเองนะคะ ทีนี้บรรยากาศในบ้านพักคนชราเขาก็มีกิจกรรมมีวาดรูประบายสีมีให้ร้องเพลง บางทีก็จะมีเด็กมาจากคินดี้นะคะ เด็กมาจากอนุบาลมาร้องเพลงให้คนชราฟังอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วบ้านพักคนชราเนี่ยเรามีเพื่อนชาวปินนะคะ เขาก็ทำเป็นพนักงานทำความสะอาดในบ้านพักคนชรา ทีนี้เขากำลังกวาดเช็ดถูไปเรื่อยนะคะ เพื่อนๆไปตามฟลอร์ตามทางเดินอะไรเงี้ยคนชราคนนั้นก็เคลี้ยงหนังสือใส่เลยนะคะ ใส่เพื่อนเรา เขาเป็นอัลไซเมอร์นะคะ เพื่อนๆ คือสมองเสื่อมเขาจำอะไรไม่ได้ ที่เขาเคลี้ยงไปนั้นเขาก็ไม่รู้ตัว เพื่อนเราก็จะโกรธไม่ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็บอกแล้วว่าเวลาเธอทำความสะอาด หรือถ้าเธอเห็นผู้หญิงคนนี้ระวังหน่อยนะ เขาก็ลืมระวังไง มัวแต่กวาดเช็ดถูไปลืมดู เขาก็เวี้ยงหนังสือใส่ แต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไร อันนี้คือเล่าบรรยากาศในบ้านพักคนชราให้ฟัง ทีนี้นอกจากพ่อปู่เคสของพ่อปู่ของเรานี่จะจ่ายประมาณประมาณเดือนละ สี่พัน ยูโรนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งแสน บาทต้นๆประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเอา สี่พัน คูณด้วย สามสิบเจ็ด ราคาแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วทีนี้ ประกันสังคมก็จะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งพ่อปู่ของเราก็จะต้องจ่ายแค่ประมาณ สองพัน นั่นเอง ทีนี้ถ้ามีจ่ายเพิ่มเติมพิเศษอีกนะคะเพื่อนๆบ้านพักคนชราก็คือจ่ายคนมาดูแลเราน้ำไฟอะไรในนั้นที่เขามาดูแลเราใช่ไหมอาหารการกินสามมื้อมีกาแฟมีอาหาร อะไรนะ break อะ coffee break อะไรอย่างนี้นะคะมีเค้กมีอะไรก็ตามโปรแกรมของเขาทีนี้มันจะมีจ่าย extra เพิ่มเติมอีกอย่างเช่นมีคนมาตัดผมให้พ่อปู่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่างตัดผมจากข้างนอกมาตัดผมให้คนที่บ้านพักคนชราตัดผมนี่ไม่ฟรีนะคะเพื่อนๆเสียตังค์เขาก็จะบวกเดี๋ยวบ้านพักคนชราก็จะมีบิลบวกมาว่าเดือนนี้พ่อปู่ของเราชื่อนี้นามสกุลนี้เดือนนี้มีค่า extra อะไรบ้างอ่ะมีตัดผมเสร็จแล้วก็จะมีช่างมาทำเล็บนะคะเล็บมือเล็บเท้ามาตัดเล็บให้อะไรอย่างนี้เราเคยไปตัดเหมือนกันแต่ทีนี้พ่อปู่บอกว่ามีช่างมาตัดเหมือนกันเดี๋ยวพ่อจะให้ช่างตัดเองอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าตัดเล็บไปอีกนะคะทีนี้ก็พอใกล้ถึงหน้าหนาวฤดูใบไม้ร่วงก็เริ่มหนาวแล้วนะคะคนชราก็จะหนาวไวก็จะมีบริษัทข้างนอกมีเจ้าหน้าที่มีเซลล์มาขายรองเท้าสำหรับคนชราให้ใส่ในบ้านพักคนชรารองเท้าอุ่นๆเหมือนบูทเลยพ่อปู่ก็สั่งไปนะคะหกสิบยูโรอันนี้ก็เป็นรายจ่ายเพิ่มเติม extra พิเศษซึ่ง จ่ายนอกเหนืออีกต่างหากนะคะเพื่อนๆแล้วก็สิ่งที่แฟนเรากำลังสั่งให้พ่อปู่ก็คือรถวีลแชร์นะคะรถวีลแชร์อันนี้ประกันสังคมจะจ่ายเราไม่จะไม่ได้ไม่เสียตังค์ได้วีลแชร์มาแล้วเก็บไว้เข็นพ่อปู่เวลาไปเราไปเยี่ยมเก็บไว้เข็นพ่อปู่ออกไปนั่งกินลมชมวิวหรือไปกินกาแฟกินไอติมอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆร้านอะไรต่างๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านพักคนชราที่เราสามารถเข็นพ่อปู่ไปได้กำลังสั่งวีลแชร์วีลแชร์มาแล้วรองเท้ามามาแล้วผลสุดท้ายพ่อปู่เสียชีวิตสรุปแล้วพ่อปู่อยู่บ้านพักคนชราแค่สองเดือนกว่าเองนะคะเพื่อนๆกว่าพ่อปู่จะไปนี่อายุแปดสิบเก้า เก้าสิบแล้วนะคะเพื่อนๆเออ อายุย่างเก้าสิบปีนะคะเพื่อนๆพ่อปู่อายุยืนมากเลยเอาแล้วแม่ย่าไปไหนแม่ย่านั้นเสียก่อนพ่อปู่ไปแล้วเป็นสิบปีนะคะพ่อปู่ก็อยู่คนเดียวประมาณสิบปีนั่นเองนะคะอยู่คนเดียวจนอายุเก้าสิบนะคะอยู่บ้านพักคนชราตอนอายุเก้าสิบแล้วอยู่ได้ประมาณสองเดือนกว่านั่นเองทีนี้เราได้ทิ้งท้ายเมื่อคลิปที่แล้วว่าเอาในกรณีที่คุณไม่มีเงินแล้วคุณไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วหลวงจ่ายให้ สำนักงานสวัสดิการสังคมเขาจ่ายให้คุณค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะว่าคุณไม่มีตังค์แล้วถ้าคุณเกิดเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยใครจัดการศพให้รัฐบาลถ้าคุณไม่มีญาติรัฐบาลก็จะจัดให้คุณก็สวัสดิการสังคมนั่นแหละเขาจะติดต่อบริษัทรับจัดงานศพจัดงานศพให้คุณแล้วเราก็ได้ทิ้งท้ายว่าแล้วเขาจะเอาเงินจากเราตรงไหนอ่ะเราไม่มีเงินเรามีอะไรเขาเอาเงินจากเราตรงไหนรัฐบาลก็ไม่โง่นะคะเพื่อนๆคุณก็ไม่ใช่ว่าจะฟรีตลอดไปเขาก็จะมีวิธีเอาเงินของคุณก็คือหลังจากที่คุณเสียชีวิตไปแล้วคุณมีอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมเป็นของตัวเองเขาก็จะขายอพาร์ตเมนต์ของคุณคุณมีบ้านใช่ไหมเขาก็จะขายบ้านของคุณนั่นเองเอาบ้านเอาเอาเงินที่ได้นั้นมาจ่ายคืนให้กับสำนักงานสังคม ให้กับสำนักงานสวัสดิการสังคมที่เขาได้จ่ายให้คุณไปก่อนนั่นเอง หรือเขาไปเข้าอพาร์ตเมนต์ของคุณไม่มีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่คุณเช่าห้องอยู่ใช่ไหมเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วทีนี้พอคุณเสียชีวิตปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่ดูแลตรงนี้แหละค่ะเขาก็จะเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของคุณ เขามีสิทธิ์เข้าไป เขาไปโดยชอบธรรมเขาไปโดยกฎหมายเขาไปโดยที่เขาได้รับอนุญาตให้เข้าไป เขาก็จะเข้าไปสำรวจว่าคุณมีเครื่องประดับ คุณมี รูปภาพอย่างรูปภาพข้างหลังอย่างนี้คุณมีหนังสือคุณมีถ้วยจานคุณมีอะไรที่สามารถขายเป็นเงินได้ไหมเขาจะเอาของของนั้นไปขายเป็นสินค้ามือสองหรือไปขายเป็นสินค้าทอดตลาดขายในราคาถูกหรือถ้าของสิ่งนั้นพอมีราคาเขาก็จะประมูลขายนั่นเองขายได้เท่าไหร่ก็ช่างขอให้ได้ขายและได้เงินมากลับมาคืนสำนักงานประกันสังคมเอ้ย สวัสดิการสังคมเพื่อที่เขาจะได้มีเงินจำนวนนี้ไปดูแลคนอื่นต่อนั่นเองแล้วถ้าเกิดว่าเขามาตรวจแล้วไม่มีอะไรเลยหนังสืออะไรก็ขายไม่ได้ขายได้เล่มละห้าสิบเซนเล่มละหนึ่งยูโรภาพเพิ่มอะไรก็เป็นภาพที่แบบว่าไม่มีค่าไม่มีราคาถ้วยจานอะไรก็ไม่มีคนซื้อไม่มีใครอยากได้ผลสุดท้ายก็ต้องเอาไปบริจาคขายอะไรเอาเงินคืนไม่ได้เลยอันนี้กรณีแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาก็ไม่เอาอะไรจากคุณไม่สามารถรีดเลือดจากปูได้นั่นเองนะคะแล้วมีคนเคยบอกว่าอันนี้เราไปถามฝรั่งเองที่เขาทำงานเกี่ยวกับ สำนักงานสภากาชาดดอยนะคะเขาไปเป็นงานที่เขาแบบไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเขาเราถามว่าเอ้าถ้าเกิดว่าถ้าเรามีญาติหรืออะไรเข้าโรงพยาบาลหรืออยู่บ้านพักคนชราแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายเขาจะมาเก็บกับลูกกับญาติไม่ใช่เหรอเราได้ข่าวมาอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันก็ใช่แต่ในกรณีลูกๆหรือว่าญาติของพวกเขาเหล่านั้นมีเงินไม่พอคือมีเงินเพียงพอในการดำรงชีพแต่ไม่สามารถจ่ายได้รัฐบาลก็ไม่เอานั่นเองนะคะอันนี้คือเราก็ได้มาจากคนดอยนั่นเองที่เขาอธิบายให้เราฟังทีนี้เราก็เลยถึงบางอ้อแม้แต่เรื่องจัดงานศพนั่นเองเราก็ได้ประสบการณ์จากการจัดงานศพพ่อปูจัดงานศพแม่ย่าเราก็เลยเอามาถ่ายทอดลงในคลิปในช่องของเรานั่นเองทีนี้เราก็เลยถามเขาอีกว่าแล้วในกรณีของคนต่างชาติมาเสียชีวิตไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยอันนี้รัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือนะคะคนชราบางคนนอนตายคนเดียวในอพาร์ตเมนต์เพื่อนบ้านไม่รู้เลยไอ้หายไปไหนนานได้กลิ่นอะไรมาเขาก็แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูเขาก็เข้าไปดูไปเคลียร์ห้องไปเก็บศพทำบุญให้จัดการให้ลองติดต่อญาติพี่น้องซิว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมรู้ไหมถ้าติดต่ออะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวอย่างนี้รัฐบาลเขาจะจัดการให้แล้วพ่อปู่ของเราได้เน้นย้ำอีกว่านะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่าพ่อปู่จะเก็บเงินออมเงินไว้ในเอ่อเก็บไว้จ่ายบ้านพักคนชราพ่อปู่บอกกับเราและแฟนเราเสมอว่าไม่ต้องห่วงพ่อนะถ้าพ่ออยู่บ้านพักคนชราพ่อมีเงินจ่ายจะอย่างไรก็แล้วแต่พ่อมีเงินจ่ายแล้วพ่อก็ระบุอีกว่าในกรณีที่พ่ออยู่บ้านพักคนชราหลายปีแล้วเงินที่พ่อออมไว้ไม่สามารถ เงินที่มีออมนั้นไม่เพียงพอต่อการจ่ายบ้านพักคนชรา แต่พ่อมีอพาร์ตเมนต์คนที่จะจ่ายเอ่อคนที่จะขายอพาร์ตเมนต์ได้นั้นต้องเป็นลูกชายเขาเท่านั้น พ่อก็เลยต้องทำเป็นพินัยกรรม และพินัยกรรมนี้ก็ทำในสำนักงานโนทานั่นเอง และระบุว่าในกรณีที่พ่ออยู่บ้านพักคนชรา แล้วถ้าไม่มีเงินเพียงพอในการจ่ายบ้านพักคนชรา คนที่จะมีสิทธิ์ในการขายอพาร์ตเมนต์นี้ต้องเป็นลูกชายเขาเท่านั้น ชื่อนี้นามสกุลนี้ เพราะถ้าว่าถ้าพ่อไม่ระบุเป็นพินัยกรรมไม่เขียนแบบนี้ รัฐบาลเขามีสิทธิ์ที่จะมาขายอพาร์ตเมนต์ของคุณ เพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปจ่ายคืนบ้านพักคนชราในกรณีที่คุณไม่มีเงินจ่ายพอนะคะ เสร็จแล้วเวลารัฐบาลเขาขายนี่เขาไม่สนใจราคาตลาดนะคะ เพื่อนๆว่าเออคุณจะได้กำไรหรือคุณจะขาดทุนเขาจะขายไปเลย แล้วก็เอาเงินไป ไปคืนที่เราค้างเขาแล้วเงินที่เหลือเราก็เอาไปประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละคือความสำคัญของพินัยกรรมที่ทำแล้วพ่อปู่ของเราก็ยังเขียนด้วยนะว่า พา Patientenverpflegung นะคะ ภาษาดอยอ่ะที่ว่าไม่ ไม่ให้รับการรักษาพ่อปู่อายุเกือบ เก้าสิบ ปีแล้วนะคะ ตอนที่เข้าบ้านพักคนชรา ทีนี้พ่อปู่เขียนไว้ตั้งเป็น สิบ กว่าปีแล้วค่ะว่าในกรณีที่ป่วยป่วยหนักอย่ายื้อชีวิต อย่าทำให้พ่อปู่ฟื้นคืนมาปล่อยไปตามธรรมชาติ ตอนที่พ่อปู่ป่วยก่อนที่จะเข้าบ้านพักคนชราที่ล้มหน้าลิฟต์นั้นน่ะพ่อปู่ก็มีปัญหาเรื่องหัวใจ พ่อปู่จะมีเครื่องกระตุ้นหัวใจด้วย แล้วทีนี้เครื่องกระตุ้นหัวใจแบตเตอรี่เริ่มอ่อนลงแล้ว หมอที่รักษาโรคหัวใจก็บอกว่าจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้พ่อปู่ไม่รับการรักษานะคะ เสร็จแล้วก็ ไม่ว่าพ่อปู่จะป่วยไปโรงพยาบาลนู่นไปโรงพยาบาลนี่นะคะ ทั้งหมอและพยาบาลทุกที่เลยก็จะถามว่าพ่อปู่มีใบ Patientenverpflichtung ไหม Patientenverpflichung ไหมคือใบที่ไม่รับการรักษานะคะ เพื่อนๆ คือถ้าหมดหนทางรักษาแล้วคือจะไม่อย่ายืดอย่ายืดอย่ายืดชีวิต จะไม่รับการรักษาแล้ว อันนี้พ่อปู่ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองพวกเราไม่ต้องตัดสินใจ แฟนเราก็เลยยื่นให้หมอยื่นให้พยาบาลโอ้พ่อปู่เขียนไว้ค่ะ ในกรณี in case emergency case ที่ว่าไม่มีโอกาสรักษาแล้วก็คือมีใบนี้มาให้ พวกเราจะได้ไม่ต้องตัดสินใจมีใบนี้แล้วหมอจะได้ตัดสินใจเองเลย แล้วตอนที่เขาขนส่งพ่อปู่นะคะ เพื่อนๆตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องหัวใจที่พ่อปู่ล้มแล้วก็ไปโรงพยาบาลที่เมืองไฟรบวก เสร็จแล้วถ้าขับรถจากเมืองไฟรบวกมาที่หมู่บ้านที่พ่อปู่อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้ามากับรถ พยาบาลนะคะ รถหมอนั่นแหละ แต่ทีนี้ในกรณีที่พ่อปู่เขาอายุ เก้าสิบ ปีแล้วเขาก็เลยขนส่งทางอากาศ นั่งเฮลิคอปเตอร์มา เพราะฉะนั้นอันนี้คือรัฐสวัสดิการนะคะ เพื่อนๆไม่ได้คิดตังค์เลย รัฐสวัสดิการในกรณีฉุกเฉินอย่างนี้อายุมากอย่างนี้เขาก็เลยส่งทางอากาศ โรงพยาบาลที่พ่อปู่ไปเขาก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ตั้ง สามสี่ ลำนะคะ แล้วพนักงานภาคพื้นดินก็รับต่อไปเลย พ่อปู่มาอยู่ที่โรงพยาบาลที่เราไปเยี่ยมนะคะ ก่อนที่พ่อปู่จะมาอยู่บ้านพักคนชรานะ ไปอยู่โรงพยาบาลก่อน เสร็จแล้วพ่อปู่บอกพวกเราว่าพ่อได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ พวกเราก็ได้ยิ้มยิ้มนะคะ เพื่อนๆ โอ้ นั่งเฮลิคอปเตอร์ตอนป่วยนี่ไม่โอเคนะ นั่งตอนมีชีวิตอยู่ตอนเที่ยวดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือ คลิปนี้ก็มาเล่าบรรยากาศของบ้านพักคนชราให้ฟังว่าเป็นแบบไหนยังไง มาเล่าค่าใช้จ่าย มาเล่าในกรณีที่คุณไม่มีตังค์แล้วก็เขาเอาเงินจากคุณยังไง ก็เล่าผ่านไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วไม่เข้าใจกลับไปฟังใหม่ฟังหลายๆรอบก็ได้ค่ะยินดีนะคะ อาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่เราคิดว่าไม่ซ้ำนะ คลิปนี้ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ กับการอยู่บ้านพักคนชรา กับการ พูดคุยถึงบรรยากาศบ้านพักคนชรานั่นเอง แล้วเรากับแฟนเราเลือกยังไงดี เราเลือกว่าเราเลือกจะไม่อยู่บ้านพักคนชราโตให้เราเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรยังไงก็แล้วแต่ขอขอให้เราไปอยู่ที่อื่นดีกว่า แล้วในกรณีที่คุณเป็นคนรวยมีตังค์เยอะนะคะ อย่างแฟนของพี่มะขินนะคะ คลิปก่อนนู้นแฟนของพี่มะขินเนี่ยเขารวยเขามีตังค์เยอะเขามีบ้านเขาจะสั่งเตียงคนป่วยเลยนะคะเขาป่วยติดเตียงแล้วสั่งเตียงคนป่วยมาที่บ้านเลยอันนี้ประกันสังคมก็จ่ายให้ แล้วเขาจ้างพยาบาลมาดูแลเขายี่สิบสี่ชั่วโมงที่บ้านเลยนะคะ เพื่อนๆก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน ยูโรเหมือนกันนะคะ อันนี้เขามีเงินเขาจ่ายของเขาเอง อยู่ในบ้านไม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา พี่มะขินก็ดูแลด้วยนั่นแหละ แล้วก็มีพยาบาลดูแลคนชราคนป่วยอยู่ด้วย ก็เขาป่วยประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ ตอนนั้นแล้วแฟนพี่มักขินก็เสียชีวิตไป เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณมีเงินเยอะ มีเงินเพียงพอ แล้วก็มีบ้านมีสถานที่เป็นของตัวเอง คุณสามารถสั่งเตียงแล้วก็นอนอยู่ในบ้าน สั่งจ้างคนดูแลของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินแล้วอะไรก็ง่ายหมดนะคะทำอะไรก็ได้ มีเงินแล้วใช้เงินทำงานนั่นเอง แม้แต่บั้นปลายชีวิตคุณก็ยังมีคนมาดูแลคุณจนหายใจสุดท้าย ก็คือพยาบาลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ